สวัสดีครับช่องพี่ Channel นะครับ ซึ่งเหมือนกับที่ชื่อคลิปบอกมาเลยครับว่าวันนี้ผมจะมาไขปริศนาตัวตนที่แท้จริงของที่แท้จริงของ Torcher กันนะครับทุกผู้ชมเพราะผมเห็นคอมเมนต์ของหลายคนนะครับบอกว่าพี่ครับ Torcher ไม่ใช่ช้างครับแต่ว่า Torcher มันเป็นหมูเดี๋ยวเราจะมาไขปริศนากันนะครับว่า Torcher คือช้างหรือว่าหมูกันแน่นะครับผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผู้ชม ซึ่งตอนนี้ครับผมก็อยู่ใน Roblox Studio นะครับผู้ชมเพื่อที่จะมาทดสอบโมเดลของ Torcher นะครับผู้ชม ตอนนี้ผมก็เอาโมเดลของ Torcher ออกมาแล้วครับผู้ชม
Hello there.
แล้วก็ไปวางตรงนู้นเลย พอผมเอา Torcher ออกมาแล้วครับผู้ชมท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะทำอะไร ผมก็จะเอาหัวของ Torcher ออกมานะครับผู้ชมเพื่อที่จะดูว่าพอเอาหัวออกมาแล้วคอมันอาจจะมีสีก็ได้โอ้มีจริงด้วยครับผู้ชม ซึ่งคอครับมันก็มีสีเป็นสีชมพูนะครับผู้ชม พวก Piggy ก็เป็นสีชมพูอะไรพวกนี้ครับผู้ชม ผมคิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะถูกแล้วครับผู้ชมว่า Torcher เป็นหมูครับผู้ชมไม่ใช่ช้าง ก็นั่นแหละครับผู้ชมนี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผู้ชมผมก็จะใส่ไว้ในช่องรองของผมนะครับ ชื่อว่า Infinity Shots นะครับผู้ชม งั้นผม ไปก่อนละครับ